ขอเปิดเผยว่า วิจารณ์ตัวเองได้ ว่าบางทีก็อาจจะผิด แต่ให้รู้ว่าผิด ถ้า เขาบอกว่า วิจารณ์พระเจ้าอยู่หัวว่าผิดให้ขอทราบว่าผิดตรงไหน ถ้าไม่ทราบ เดือดร้อน ฉะนั้นก็ ที่ บอกว่าการวิจารณ์ เรียกว่าละเมิด พระมหากษัตริย์ ละเมิด ให้ละเมิดได้แต่ถ้าเขาละเมิดผิด เขาก็ ถูก ประชาชน บ่อมเรื่องนั้น คือเป็นเรื่องของ ขอให้รู้ว่าเขาวิจารณ์อย่างไรถ้าเขาวิจารณ์ถูกเขาไม่ว่า แต่ถ้าว่าวิจารณ์ผิด ไม่ดี แต่เมื่อบอกว่าไม่ให้วิจารณ์ ไม่ให้ ละเมิดไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญว่าอย่างนั้น ก็ลงท้ายก็เลย พระมหากษัตริย์ก็เลยลำบากแย่อยู่ในฐานะลำบากเพราะแสดงให้เห็นว่าถ้าไม่ให้วิจารณ์ ก็หมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวนี้ มันต้องวิจารณ์ต้อง ละเมิด แล้วไม่ให้ละเมิด พระเจ้าอยู่หัวเสีย พระเจ้าอยู่หัวเป็นคนไม่ดี ซึ่งถ้าคนไทยด้วยกัน ก็หนึ่งไม่กล้าสอง ไม่ เอ็นดูพระเจ้าอยู่หัวไม่ อยากละเมิด แต่มี ฝ่ายชาวต่างประเทศ มีบ่อยๆละเมิด พระเจ้าอยู่หัว ละเมิด The King แล้วก็หัวเราะเยาะว่า The King เนี่ย The King ของ Thailand King ของยุโรป King ของพวกคนไทยทั้งหลายเนี่ยเป็นคนแย่ ละเมิดไม่ได้ ในที่สุด ถ้าละเมิดไม่ได้ ก็เป็นคนเสียเป็นคนที่เสีย ฉะนั้นก็ บางโอกาสก็ขอให้ละเมิด จะได้รู้กัน ว่า ใครดีใครไม่ดี นี่พูดเลยเถิดพูดมากไป แต่ว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องกลัว เพราะว่าไม่ได้มีความผิด
ใครกันที่รักประชาชน ข้อคิดจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ในหลวงรัชกาลที่ 9 กับข้อเสนอม.112 จะเห็นได้ว่าพระองค์เป็นกษัตริย์แห่งประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ซึ่งแท้จริงแล้วม.112 ก็มีไว้เพียงแค่ป้องกันการหมิ่นประมาทเท่านั้น ไม่ได้ต่างกับกฎหมายหมิ่นประมาทบุคคลทั่วไป ระบอกคอมของประชาชนเลย แต่พอราชวงศ์ลงมาเป็นโจทก์ฟ้องไม่ได้ จึงต้องมีม.112 ขึ้นมาป้องกันไว้กรณีถูกหมิ่นประมาท เพราะฉะนั้นหยุดบิดเบือนว่ากฎหมายนี้เป็นเผด็จการ ทำไมการหมิ่นในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงเป็นความผิดป.อาญามาตรา 112 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ สาขาวิชาวิทยาการประกันภัยและการบริหารความเสี่ยง สาขาวิชาปัญญาและการวิเคราะห์ทุจริต คณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ท่านได้อธิบายไว้ว่าการหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา หากเป็นการหมิ่นประมาทบุพการีหนึ่งชั้น คือบิดามารดา ย่อมเป็นการหมิ่นประมาทเจ้าตัวด้วยเช่นกัน ข้อนี้อาศัยประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 อันเป็นการหมิ่นประมาทบุคคลที่3และอาศัยประมวลกฎหมายอาญามาตรา 327 ด้วย มาตรา 326 ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนมาตรา 327 ผู้ใดใส่ความผู้ตายต่อบุคคลที่3และการใส่ความนั้นน่าจะเป็นเหตุให้บิดามารดาคู่สมรสหรือบุตรของผู้ตายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องระวังโทษดังบัญญัติไว้ในมาตรา 326 นั้น ทั้งนี้มาตรา 112 เป็นกฎหมายที่ว่าด้วยการหมิ่นประมาทโสดหนึ่งการดูหมิ่นอีกโสดหนึ่งและการขู่อาฆาตมาตร้ายอีกโสดหนึ่ง ดังที่ได้บัญญัติไว้ว่า มาตรา 112 บัญญัติไว้ว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3 ปีถึง 15 ปี ทั้งนี้มาตรา 112 อยู่ในความหมวดความมั่นคง และเป็นกฎหมายต่อเนื่องมาจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช 160 มาตรา 6 ที่บัญญัติไว้ว่า มาตรา 6 องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ ดังนั้นการหมิ่นพระราชบิดาที่สวรรคตแล้วของพระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบันจึงเป็นการหมิ่นพระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบันด้วย ไม่ว่าจะเป็นพระราชบิดาพระองค์นั้นจะทรงเป็นอดีตพระมหากษัตริย์หรือไม่ก็ตาม ทั้งนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 6 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มาตรา 326 และมาตรา 327 นอกจากนี้ก็ยังมีคำพิพากษาศาลฎีกา ที่ 6374/2556 ขององค์คณะผู้พิพากษานายสิริชัยวัฒนโยธิน นายทวีปตันสวัสดิ์และนายพศวัฒน์กนกนาคได้วินิจฉัยไว้อย่างชัดเจนแล้วว่า มาตรา 112 คุ้มครองและหมายรวมถึงอดีตพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนี้ ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ต้นราชวงศ์ตลอดมากระทั่งรัชกาลปัจจุบันประชาชนในประเทศจึงผูกพันกับพระมหากษัตริย์ในฐานะที่เป็นที่เคารพสักการะซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงบัญญัติให้พระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือบุคคลใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องในทางใดๆมิได้ ด้วยเหตุนี้การที่กฎหมายไม่ได้บัญญัติว่าพระมหากษัตริย์จะต้องครองราชย์อยู่เท่านั้นผู้กระทำจึงจะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แม้จะกระทำต่ออดีตพระมหากษัตริย์ซึ่งสวรรคตไปแล้วก็ยังเป็นความผิดตามบทกฎหมายดังกล่าว การหมิ่นประมาทอดีตพระมหากษัตริย์ก็ย่อมกระทบถึงพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันที่ยังคงครองราชย์อยู่ดังจะเห็นได้ว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นพระอัยกาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลปัจจุบัน หากตีความว่าพระมหากษัตริย์ต้องเป็นองค์ปัจจุบันที่ยังทรงครองราชย์อยู่ ก็จะเป็นช่องทางให้เกิดการละเมิดหมิ่นประมาทให้กระทบต่อพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันได้ ดังได้กล่าวในเบื้องต้นมาแล้วว่าประชาชนชาวไทยผูกพันกับสถาบันกษัตริย์มาตลอด แม้ว่าพระองค์จะเสด็จสวรรคตไปนานแล้ว ประชาชนก็ยังเคารพสักการะ ยังมีพิธีรำลึก โดยทางราชการจัดพิธีทุกปี ดังนั้นหากมีการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ ที่เสด็จสวรรคตไปแล้ว ก็ยังกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของประชาชน อันจะนำไปสู่ความไม่พอใจ และอาจส่งผลกระทบกระเทือนต่อความมั่นคง แห่งราชอาณาจักรได้ ซึ่งตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกานี้ การหมิ่นในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงเป็นการหมิ่นอดีตพระมหากษัตริย์ และเป็นการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อีกเช่นกัน อธิบายกฎหมายแบบให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆ ว่าถ้าใครมาด่าพ่อแม่เรา ย่อมถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทเราด้วย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 และมาตรา 327 แต่การหมิ่นประมาทพระบรมเดชานุภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งทรงเป็นดัง ทั้งอดีตพระมหากษัตริย์ และทรงเป็นพระราชบิดา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ย่อมต้องเป็นการกระทำผิดกฎหมาย รัฐธรรมนูญมาตรา 6 อาญามาตรา 112 ประกอบกับประมวลอาญามาตรา 326 และมาตรา 327 และคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6374/2556 อันเป็นแนวทางวินิจฉัยลงโทษกำหนดโทษหรือยี่ต๊อกของศาลไทยสำหรับการบังคับใช้มาตรา 112 เพื่อปกป้องอดีตพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นหลักชัยของบ้านเมือง ได้รับความเคารพสักการะที่ผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้ มีใครกันที่รักประชาชน ข้อคิดจากในหลวง